สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้ตาก็ออกมานั่งอยู่ข้างนอกนะครับ ออกมานั่งอยู่ข้างนอก เพราะมันดู สระที่สวยงามนะครับ มาดูสระที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ มีสระน้ำนะครับ มีสระน้ำนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ เป็นโรงแรมที่อยู่นอกเมืองนะครับ ห่างไกลในเมืองนิดเดียวนะครับ บรรยากาศดีมากครับ มีที่เล่นน้ำด้วยนะครับ แต่ไม่เล่นหรอกหนาว ฝนกำลังจะตกนะครับ ครึ้มๆนะครับ แต่ฝนก็ไม่ตกนะครับ แต่ฝนก็ไม่ตกนะครับ นะ ฝนก็ไม่ตกครับ แต่ก็ครึ้มๆนะครับ เป็นที่สวยงามมากนะครับ ตามมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ถ่ายคลิปนะครับ อ่านไม่ได้ภาษาอังกฤษนะครับ มาที่นั่งเล่นนะครับ ที่นั่งเล่นนะ นั่งเล่น กลางคืนพักผ่อนได้นะครับ สวยๆนะครับ สวยๆนะครับ นะครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับ โน่นครับ สวยเนาะ สวยเนาะ ครับ แล้วก็ เป็นที่จอดรถนะครับ ตาก็ออกมาเดินเล่นนะครับ เดินเล่นรอคอยนะครับ รอคอยหลานสาว ตื่นออกมาหลานสาวก็นอนแล้วก็ หลับต่อรอบสอง แต่ว่าเพิ่งตื่นนะ เพิ่งตื่น ยังไม่มีเห็นใครออกมาเลยนะครับ ตาตื่นแต่เช้า เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หลับอีกตอนที่ตอนแรกตอนเย็นก็ขอให้มันหลับนะครับ นะ ครับ โรงแรมสวยงามมากนะครับ ก็ไม่ไกลจากเส้นทางนะครับนี่ครับ ทางเข้าครับทางเข้านะครับ ข้างในก็มีป่านะครับ งานมาทำงานครับ ทำงานนะ โอ้โหมีคนพาน้องหมาเดินเล่นด้วยนะครับ คลิปให้ดูนะครับ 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 ทางไปกาฬสินธุ์นะครับ ไปกาฬสินธุ์ นี้ไป เข้าไปสกลนครนะครับเข้าไปในเมืองนะครับ สกลนคร หลังจาก อยู่ป่ามานาน ก็เข้ามาในเมืองบ้างนะครับ เข้ามาในเมืองบ้าง กำลังทำคลิปอยู่นะครับ กำลังทำคลิปอยู่ ให้มันได้แปดนาทีก่อนนะครับ เดี๋ยวตาจะเดินเข้าไปหานะครับกี้ ตาจะเดินเข้าไปหาหลานสาวนะครับ เหลืออีกสามนาทีนะครับ นะ อืม ยังไม่ถึงแปดนาที เดี๋ยววางสายก่อนนะกี้เอ้ย อืม นะครับ เที่ยวเล่นนะครับ เดินเล่นนะ โอ้โห ท้องฟ้าสวยงามมากนะครับ ท้องฟ้าสวยงามมากนะครับ ท้องฟ้ายามเช้านะครับ ท้องฟ้ายามเช้านะครับ มีนกด้วย มีนกด้วยนะครับ มีนกด้วยนะครับ มีสระสองที่นะครับ เดี๋ยวก็ออกมาเองนะครับ เดี๋ยวหลานกี้ก็ออกมาเองนะครับ <laughs> อีกหน่อย อีกหน่อยนะครับกี้ อีกหน่อยนะครับ ตากำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยนะครับ อีกหน่อยตาเข้าไปนะครับ ตากำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับ เดี๋ยวตาเดินเข้าไปหาหลานสาวนะครับ เมื่อคืนมาตรงนี้นะครับ เมื่อคืนก็มาตรงนี้นะครับ เมื่อคืนก็มาตรงนี้นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ตาขอจบคลิปไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ